ชาวจีนมีความคาดหวังค่อนข้างสูงในเรื่องการศึกษา ทุกครอบครัวเห็นว่าการศึกษาเป็นเรื่องสำคัญสำหรับบุตรหลานนะครับ ดังนั้นเราจึงได้จัดให้มีการวางแผนพัฒนาเด็กอย่างครบวงจรให้แก่เด็กทุกคน เนื่องจากในประเทศจีนนั้น มีคำกล่าวที่ว่า ถ้าไม่มีการวางแผนระยะยาว ปัญหาก็จะมาอยู่ใกล้ๆตัวนั่นเอง
ประเทศที่ประสบความสำเร็จด้านการปฏิรูปการศึกษา กรณีศึกษาจากนครเซี่ยงไฮ้ประเทศจีน
ในปัจจุบันผู้เชี่ยวชาญและนักการศึกษาชาวต่างชาติเข้ามาเยือนนครเซี่ยงไฮ้เพื่อดูพัฒนาการทางการศึกษาของเมืองเซี่ยงไฮ้ครับ ผมคิดว่าในช่วง 30 ปีที่ผ่านมา ระบบการศึกษาของนครเซี่ยงไฮ้มีการพัฒนาค่อนข้างเร็วมากๆเลยล่ะครับ
ในปีคริสตศักราช 2009 คะแนนการทดสอบของนานาชาติหรือพิซซ่าของนครเซี่ยงไฮ้จัดอยู่ในอันดับที่สูงที่สุดในโลก โดยได้คะแนนด้านการอ่าน 556 คะแนน ด้านคณิตศาสตร์ 600 คะแนน ด้านวิทยาศาสตร์ 575 คะแนน
การศึกษาขั้นพื้นฐานในนครเซี่ยงไฮ้ มีประวัติศาสตร์และขนบธรรมเนียมมายาวนาน ในรอบ3 ทศวรรษที่ผ่านมา นครเซี่ยงไฮ้ได้ให้ความสำคัญต่อการเข้าถึงการศึกษาของรัฐมากเป็นพิเศษ ทั้งในแง่ของการให้ทุนการศึกษาแก่เด็กและเยาวชน รวมถึงการกำหนดนโยบายด้านการศึกษาต่างๆด้วยนะครับ นครเซี่ยงไฮ้พยายามเป็นอย่างมากที่จะส่งเสริมให้เยาวชนเข้าถึงการศึกษาได้มากขึ้น แน่นอนครับ ในกระบวนการพัฒนาการศึกษาดังกล่าวนี้ย่อมมีปัญหาเกิดขึ้น และในแต่ละประเด็นปัญหานครเซี่ยงไฮ้ก็ได้พัฒนานโยบายด้านการศึกษาใหม่ๆขึ้นมา เพื่อแก้ไขปัญหาเหล่านั้นครับ กล่าวอย่างเป็นกลางได้ว่า คุณภาพระบบการศึกษาภาครัฐของนครเซี่ยงไฮ้ในปัจจุบันค่อนข้างดีทีเดียว แต่หากคุณถามว่ามีปัญหาใดๆในกระบวนการพัฒนาด้านการศึกษาหรือไม่ ปัญหาที่เราประสบอยู่ในปัจจุบันก็คือ ความแตกต่างของผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของโรงเรียนต่างๆนั่นเองนะครับ ในกระบวนการพัฒนาดังกล่าวนั้น โรงเรียนใหม่ๆหลายแห่งได้สร้าง และประสบปัญหาบางประการมาโดยตลอด โรงเรียนใหม่ๆเหล่านั้นขาดแบบแผน ประสบการณ์ และขาดครูที่ผ่านการอบรมมาแล้วเป็นอย่างดี ผลก็คือบางครอบครัวที่อาศัยอยู่ใกล้โรงเรียนเหล่านั้น ไม่ค่อยจะพอใจกับสิ่งนี้นักนะครับ
การเสริมพลังด้านการจัดการเรียนการสอนในโรงเรียน คือวิธีการแบบใหม่ที่จะปรับปรุงคุณภาพของโรงเรียนที่อ่อนแอในนครเซี่ยงไฮ้ให้มีการดำเนินการที่ดีขึ้น การเสริมพลังด้านการจัดการเรียนการสอนในโรงเรียนมีองค์ประกอบดังนี้ โรงเรียนที่เข้มแข็งหรือสถาบันการศึกษาในนครเซี่ยงไฮ้จะจับคู่กับโรงเรียนที่อ่อนแอเพื่อช่วยให้มีความเข้มแข็งมากขึ้น โรงเรียนที่เข้มแข็งหรือสถาบันการศึกษาจะให้คำแนะนำด้านการบริหารจัดการและวิธีการเรียนการสอน โดยพื้นฐานแล้วโรงเรียนเหล่านั้นประกอบด้วยครูใหญ่และครูที่เกษียณอายุแล้ว
เราจะแก้ไขสถานการณ์นี้ให้ดีขึ้นได้อย่างไร เราสงสัยว่ามันจะช่วยจับคู่โรงเรียนที่เข้มแข็งกับโรงเรียนที่อ่อนแอ เพื่อปรับปรุงผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนให้ดีขึ้นได้หรือไม่ ข้อแนะนำนี้ ได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลท้องถิ่น รวมถึงชุมชนอย่างกว้างขวางทีเดียวล่ะครับ ดังนั้นเราจึงเดินหน้า และเริ่มนำความคิดนี้ไปปฏิบัติให้สำเร็จ เราทำยังไงนั่นแหละครับ จากทัศนะของรัฐบาลท้องถิ่น เราได้กำหนดนโยบายใหม่ๆบางอย่างขึ้นมา ซึ่งสนับสนุนและส่งเสริมให้โรงเรียนที่เข้มแข็ง ช่วยเหลือโรงเรียนที่มีการดำเนินงานที่ด้อยกว่า ประการที่2เราให้โรงเรียนที่เข้มแข็งกว่า และโรงเรียนที่ด้อยกว่าลงนามข้อตกลงเพื่อสร้างความร่วมมือร่วมกัน ในข้อตกลงนี้เราได้ระบุความรับผิดชอบ สิทธิและหน้าที่ของแต่ละโรงเรียนไว้อย่างชัดเจน
การเสริมพลังด้านการจัดการเรียนการสอนในโรงเรียน ประกอบด้วยความร่วมมือจาก 4 ฝ่ายดังนี้ รัฐบาลนครเซี่ยงไฮ้ ภาคีโรงเรียนและภาคธุรกิจ สำนักงานเขตการศึกษาในระดับท้องถิ่น ผู้ให้การสนับสนุนด้านการเงินแก่โครงการ และคณะกรรมการการประเมินผลจากภายนอก ที่เข้าถึงผลการทำงานของโครงการได้อย่างอิสระ
ในยุคราชวงศ์ฮั่นนั้น มีขุนพลผู้มีชื่อเสียงนามว่าตีบู้ ตีบู้นั้นเก่งกล้าด้านการสงครามเป็นอย่างยิ่งกว่าแม่ทัพคนใด และเมื่อสมเด็จพระจักรพรรดิหลิวปัง ได้ทรงรวมแคว้นต่างๆเข้าเป็นประเทศจีน พระองค์ได้ทรงตัดสินพระทัยว่าทรงต้องการผู้นำในการครั้งนี้
เรารู้สึกว่ามีประโยชน์หลายประการจากการนำการทดลองแบบนี้ไปปฏิบัติ ในกระบวนการการพัฒนาในนครเซี่ยงไฮ้นั้น โดยทั่วไปแล้วโรงเรียนที่อยู่ภายในเขตเมืองจะมีการดำเนินงานที่ดีกว่า มีคุณภาพทางการศึกษาสูงกว่า และครูก็มีสื่อการเรียนการสอนที่ดีกว่า ในทางกลับกัน ในเขตที่อยู่รอบนอกเมืองเซี่ยงไฮ้พบว่าการคมนาคมไม่ค่อยจะสะดวกนัก การเรียนการสอนไม่เข้มแข็ง และการบริหารจัดการระบบการศึกษาไม่ได้เป็นไปตามมาตรฐานที่กำหนดไว้
เรามามองกันจากมุมมองแบบมหภาคกันก่อนนะครับ ลักษณะของโรงเรียนเหล่านี้มีอะไรบ้าง โดยพื้นฐานแล้ว อาจารย์ใหญ่และทีมผู้บริหาร มีแนวคิดที่จำกัดในการบริหารโรงเรียนสมัยใหม่ พวกเขาไม่มีพื้นฐานด้านทฤษฎีที่เข้มแข็ง และไม่เท่าทันต่อความเปลี่ยนแปลงต่างๆในยุคใหม่ ทั้ง ในเรื่องของเทคโนโลยีสารสนเทศและทฤษฎี พวกเขาตามไม่ทันกับมาตรฐานการปฏิบัติงานในยุคปัจจุบันครับ ประการที่2เนื่องจากโรงเรียนเหล่านี้ตั้งอยู่ในแถบนอกเมือง จึงมีอัตราการลาออกของครูค่อนข้างสูง เพราะเงินเดือนของครูสู้ครูที่อยู่ในเมืองไม่ได้ ครูส่วนใหญ่ที่อยู่ในเขตนอกเมือง จึงอยากที่จะเข้าไปสอนในเขตในเมืองมากกว่า ดังนั้นการเรียนการสอนในเขตนอกเมือง จึงไม่เติบโตเต็มที่และด้อยประสบการณ์ครับ
เอาละครับและโจทย์ข้อนี้ล่ะโจทย์ข้อนี้ไม่มีพูดไว้ในตำรานะครับ ผมเนี่ยเป็นคนที่ เติมโจทย์ข้อนี้ขึ้นมาเองซึ่งผมทราบว่านักเรียนหลายๆคนไม่เข้าใจแน่ แล้วก็รู้ว่าพวกเขา จะทำข้อผิดอย่างไรด้วย แล้วก็ใช่เลยครับ ผมพบว่าเด็กๆทำพลาดอย่างที่ผมคิดเอาไว้จริงๆซึ่งเหลือเชื่อมากเลยล่ะครับดังนั้น ผมจึงให้โอกาสพวกเขา ได้แก้ไขให้ถูกต้อง
โดยเฉพาะอย่างยิ่ง โรงเรียนที่เข้มแข็งกว่าจะต้องส่งทีมบริหารที่ดีออกไป ยังโรงเรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่ด้อยกว่านะครับ ทีมบริหารที่จะเข้าไปจะช่วยคุณครูในการออกแบบการสอน แลกเปลี่ยนประสบการณ์ แนะนำเรื่องการบริหารจัดการวิธีการ และแนวคิดต่างๆรวมถึงมาตรฐานทางการศึกษาที่ได้รับการปรับปรุงมาแล้วของโรงเรียนที่เข้มแข็งกว่าไปยังโรงเรียนที่อ่อนด้อยกว่า
อืม
คืออันนี้พูดโดยทั่วๆไปนะครับ
โดยปกติแล้วก็คือแบบนี้แหละค่ะอืมใช่ค่ะใช่
คือในการคำนวณเนี่ย
อืมใช่ค่ะ
คุณแค่เพิ่มเข้าไปอีกแค่หลักเดียวเท่านั้นเองนะไม่มากเลย
อืมความจริงในหนังสือก็บอกไว้นะคะว่าควรคงเอาไว้ 4หลักนะคะหลักการมันไม่เหมือนกันเลย คงเอาไว้4หลักแล้วก็อาจจะไม่ใช่ 0.000 เสมอไปด้วยนะคะซึ่งมันนับจากเลข0จากซ้ายเป็นต้นไปนะคะในหนังสือมันบอกไว้แบบนั้นนะคะ
คือหลักการนี้มีครับ คุณควรทำตามข้อกำหนดสุดท้ายนะครับ
อืมใช่ ค่ะ
และนี่คือสถิติโดยรวม
อืม
แต่ละชั้นมีความต้องการไม่เหมือนกันนะคุณต้องเข้าใจนะ
อืมใช่ค่ะ
ฮะ ผมคิดว่าสิ่งสำคัญ
อืม
อยู่ที่ทัศนคติของครูนะครับ ปกติแล้วครูคิดว่า เป็นการยากมากที่จะสอนเด็กนักเรียนที่เรียนอ่อนแต่ว่าหลังจากที่พวกเขาเปลี่ยนความคิดที่มีอยู่เดิมพวกเขาก็ตระหนักว่านักเรียนทุกคนมีความต้องการ และศักยภาพที่จะประสบความสำเร็จนะครับ
โรงเรียนมัธยมดองเกาตั้งอยู่รอบนอกของเขตภูดอง นครเซี่ยงไฮ้ รับเด็กนักเรียนอายุ 12-15 ปี เข้าศึกษาจำนวน 400 คน ในปี 2005 ถูกจัดอันดับให้เป็นโรงเรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่แย่ที่สุดในตำบล ในปี 2005 มีนักเรียนของโรงเรียนมัธยมภูดองเพียง89%เท่านั้นที่ผ่านเกณฑ์มาตรฐานเพื่อเข้าศึกษาต่อในระดับมัธยมปลาย ภายใต้การจัดเตรียมการบริหารจัดการเพื่อส่งเสริมความสำเร็จ มิสลูลิงดีได้รับมอบหมายให้เป็นอาจารย์ใหญ่เพื่อปรับปรุงการดำเนินงานของโรงเรียน
5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6
ตอนที่เข้ามาแรกๆก็รู้สึกจริงๆนะคะว่าโรงเรียนแห่งนี้มีจุดอ่อนอยู่มากมายหลายจุดเหลือเกิน คุณครูเข้าสอนอย่างไม่ค่อยใส่ใจนัก พวกเขาไม่มีแผนการสอนในชั้นเรียนด้วยซ้ำ และพวกเขาไม่ค่อยเตรียมสอนเท่าไหร่เลย เด็กนักเรียนก็ไม่กล้าแม้แต่จะมองคุณครูของพวกเขา พวกเขาเอาแต่ก้มหน้าก้มตาไม่มีความมั่นใจในตัวเองแม้แต่นิดเดียว ไม่มีการบริหารจัดการชั้นเรียนไม่มีกฎระเบียบ
1 2 3 4 มัว พูดพร้อมกันนะจ๊ะ
มัว
มัว
เราจะทำยังไงเพื่อปรับปรุงคุณภาพการเรียนการสอนกันล่ะครับ เราจะช่วยให้เด็กมีผลการเรียนที่ดีขึ้นได้ยังไง การเปลี่ยนพฤติกรรมของครูเป็นปัญหาที่มีเหมือนกันทั่วโลกครับ การสอนหนังสือเป็นวิชาเชิงอนุรักษ์นิยมและได้รับการปกป้องเมื่อพฤติกรรมของครูได้สร้างขึ้นมาแล้วการจะเปลี่ยนนั้นก็จะเป็นเรื่องที่ยากมากเลยล่ะครับ
มิสลูลิงดีได้รับคำปรึกษาจากคุณหลิวจิงไห่เพื่อให้เธอบริหารโรงเรียนแห่งนี้ให้เกิดความเข้มแข็ง คุณหลิวจิงไห่มีประสบการณ์ในการนำแผนการพัฒนาปรับปรุงโรงเรียนที่อ่อนแอให้เข้มแข็งไปปฏิบัติ เขาเคยช่วยพัฒนาโรงเรียนมัธยมชาใบลำดับที่ 8 ของนครเซี่ยงไฮ้ซึ่งเคยประสบปัญหามาแล้ว คุณหลิวประสบความสำเร็จโดยทำงานภายใต้ปรัชญาการศึกษาที่ประสบความสำเร็จของตนเองโดยมองนักเรียนทุกคนว่าเป็นผู้มีศักยภาพสูงที่จะประสบความสำเร็จ มุ่งสร้างความมั่นใจในตนเองให้แก่นักเรียนและถือเป็นกุญแจสำคัญให้คำปรึกษาแบบเข้มข้นแก่ครูผู้สอน
ในอดีตวิธีที่เราใช้เปลี่ยนแปลงสถานการณ์ก็คือส่งครูที่เก่งๆกับนักวิเคราะห์ให้เข้าไปนั่งในชั้นเรียน แล้วแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและให้คำแนะนำแก่ครูเหล่านั้นเราพบว่าหลังจากที่ทำแบบนี้แล้วในวันต่อมาชั้นเรียนก็ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดแต่พอเราไปแล้วคุณครูก็กลับไปใช้วิธีสอนแบบเดิมอีกเทคนิคพิเศษก็คือต้องสร้างการเปลี่ยนแปลงในพฤติกรรมของคุณครูซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงอย่างเป็นระบบและยั่งยืน อย่างไรก็ตามด้วยจำนวนครูที่มีมากมายเราไม่สามารถที่จะให้คำปรึกษาแก่พวกเขาเป็นรายบุคคลได้ตลอดไป การให้คำปรึกษาแบบเข้มข้นในระยะยาวจึงปฏิบัติไม่ได้จริง ดังนั้นสิ่งที่เราจะทำได้ก็คือขอให้คุณครูที่สอนเก่งๆสาธิตให้ดูว่าชั้นเรียนที่ดีควรเป็นอย่างไรและขอให้คุณครูช่วยเขียนแผนการสอนและสร้าง PowerPoint หรือ Flash Presentation โดยสาธิตให้ดูตั้งแต่นาทีแรกของชั้นเรียนไปจนกระทั่งนาทีสุดท้ายให้เห็นกระบวนการทั้งหมด
ดีมากค่ะตอนนี้เรียนบทต่อไปกันเลยนะคะพวกเธออ่านตัวเลขพวกนี้ได้หรือเปล่าครูจะอ่านให้ฟังเป็นตัวอย่างก่อนนะ คุณครูใช้ e-platform ได้ค่อนข้างดีทีเดียวค่ะ แล้วก็การเตรียมสอนร่วมกันและการแบ่งปันความรู้ของพวกเขา ดีมากเลยเชียวค่ะแล้วก็ครูอาวุโส และครูที่อ่อนวัยกว่า ได้ร่วมกันสร้างแผนการสอนมาตรฐานแล้วก็ตามโมเดลนี้นะคะครูท่านอื่นๆก็สามารถปฏิบัติตามแผนการสอนนี้ได้เช่นกันนะคะ ก็นับว่าดีมากเลยทีเดียวค่ะ
พวกเราเคยต้มน้ำให้เดือดในกากันไหม ระดับน้ำค่อยๆต่ำลงต่ำลง ดังนั้นนี่เป็นเรื่องธรรมดาเลยนะ เราสามารถเชื่อมโยงไปยังสิ่งนี้ได้ พวกเธอก็จะเข้าใจตัวอย่างพวกนี้นะ
อย่างที่ผมเคยพูดนะครับ การพัฒนาโรงเรียนของรัฐทุกแห่ง ถือเป็นหน้าที่ในการบริหารจัดการของเรา การจัดการของผมก็คือจะต้องให้โรงเรียนแต่ละแห่งมีทรัพยากรต่างๆที่พวกเขาจำเป็นต้องมี แต่วิธีการจัดการของผมต้องนำไปใช้กับโรงเรียนหลายพันแห่งแล้วก็ในบางครั้ง เราก็มีทรัพยากรต่างๆไม่เพียงพอต่อปริมาณที่มากขนาดนี้ ดังนั้น เมื่อเราต้องการที่จะบริหารโรงเรียนทั้งหมดนั้น เราจะต้องมอบหมายงานบางอย่างให้แก่องค์กรภายนอกที่มีศักยภาพมาช่วยทำแทนเราครับ อาจจะเป็นโรงเรียนอีกแห่งหนึ่งหรือบางครั้งก็อาจจะเป็นองค์กร ผู้เชี่ยวชาญในการให้คำปรึกษาด้านการศึกษา ซึ่งไม่ใช่องค์กรของรัฐ ในองค์กรเหล่านี้ เรามีอาจารย์ใหญ่ และครูเก่งๆ ที่ล่วงเข้าสู่วัยเกษียณอายุแล้วมากมาย และ องค์กรเหล่านั้น ก็จะจัดตั้งทีมงานขึ้นมา ตามความประสงค์ของผู้บริหารเมืองนะครับเพื่อที่จะส่งไปยังโรงเรียนต่างๆที่ต้องการให้พวกเราเข้าไปช่วยเหลือครับ
ตรงนี้นะครับมาดูที่ x กัน
อ๋อใช่ <chuckles>
ทีนี้ เมื่อสมการนี้เปลี่ยนไป ตรงนี้ก็ต้องถูกเปลี่ยนไปเป็น x s i
อ๋อค่ะๆใช่ ค่ะๆ
แล้วก็อีกอย่างนะครับ คุณครูต้องตอบสนองและไวต่อคำถามต่างๆของนักเรียนให้มากขึ้น
ค่ะ อ๋อค่ะ
ผมรู้ว่าบางครั้ง
อือฮึค่ะ
นักเรียนหลายๆคนก็ไม่เข้าใจว่ากำลังเกิดอะไรขึ้นนะครับ
อืม อ๋อใช่ๆจริงๆค่ะ
ดังนั้นคุณครูต้องช่วยเด็กๆเหล่านั้น
อืมได้ค่ะ
ช่วยแก้ปัญหาพวกเขาให้ได้นะครับ
<chuckles>
พยายามทำความเข้าใจกับเขา
อืมค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ
เราต้องมาที่นี่สัปดาห์ละครั้งนะครับ ในวันนี้เรามาที่นี่โดยมีวัตถุประสงค์2ประการด้วยกัน ที่นี่เรามีกลุ่มผู้เชี่ยวชาญและผมเป็นครูวิชาคณิตศาสตร์ ผมหารือกับคุณครูท่านอื่นๆ ถึงวิธีการควบคุมชั้นเรียน และทำให้เด็กนักเรียนเข้าใจบทเรียนที่ครูกำลังสอนครับ ผมมีสิ่งที่ต้องการหลายอย่าง เวลาที่ผมเข้าไปนั่งในชั้นเรียน เนื่องจากเราเตรียมการสอนร่วมกัน ผมจึงอยากที่จะทราบและวิเคราะห์ได้ว่าเป้าประสงค์ของแผนนั้นถูกสะท้อนออกมาในการเรียนการสอนหรือไม่ นั่นเป็นประการแรก ประการที่2ผมอยากทราบว่านักเรียนสามารถเข้าใจเป้าประสงค์ของแผนการสอนนี้ได้อย่างทะลุปลุกโปร่งหรือไม่ และประการที่3ผมอยากทราบว่ามีปัญหาอื่นๆอีกหรือไม่ในวันนี้ผมได้เข้าไปนั่งในชั้นเรียนและคุณครูก็เป็นครูมือใหม่เธอสอนมาแค่ราวๆ1 ปีเท่านั้นเองครับเนื่องจากเธอยังเป็นมือใหม่อยู่ จึงยังคงมีปัญหาเรื่องวิธีการสอนอยู่บ้างเล็กน้อยและเราต้องดึงประเด็นนั้นออกมาให้คุณครูรู้ว่าคืออะไรบ้าง เมื่อเลิกชั้นผมจึงแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับเธอและบอกปัญหาบางอย่างจากนักเรียน ซึ่งเธอไม่ทราบขณะที่กำลังสอนให้เธอได้ทราบ ถ้าคุณไม่แจ้งปัญหาเหล่านี้นะคุณก็จะแก้ปัญหาเหล่านี้ไม่ได้นะครับ แฟลชการ์ดพวกนี้ถูกใช้มาแล้วระยะหนึ่งนะครับผมคิดว่ามันมีประสิทธิภาพดีทีเดียว ข้อดีของพวกมันก็คือสามารถนำส่งเนื้อหา และทำให้กระบวนการทั้งหมดนี้ชัดเจนมากขึ้นนะครับ ผมจะคิดว่าเธอคงจะใส่ใจที่จะตอบคำถามของนักเรียนให้เร็วขึ้นกว่านี้อีก ผมคิดว่าปกติแล้ว เธอนั้นไม่ได้เป็นแบบนี้ เธอเป็นคุณครูที่ไวต่อคำถามของนักเรียนมาตลอดและชั้นเรียนที่เธอสอนมาตลอดนั้นก็มีการพัฒนาที่ดีขึ้นอย่างสม่ำเสมอทีเดียวครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือหลังจากเลิกชั้นแล้วเนี่ยเราต้องคุยกับอาจารย์ใหญ่เป็นประจำ เพื่อให้อาจารย์ใหญ่ทราบว่ากำลังเกิดอะไรขึ้นบ้าง ถ้าอาจารย์ใหญ่ไม่ทราบรายละเอียดว่ากำลังเกิดอะไรขึ้นบ้างแล้วก็ พวกเขาก็จะค่อยๆถูกตัดขาดจากสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นจริงๆในชั้นเรียนนะครับ ดังนั้นเวลาที่เรากำลังรายงานต่ออาจารย์ใหญ่เนี่ยเราก็จะแจ้งพวกเขาว่าข้อดีคืออะไรบ้าง แต่เราก็แจ้งว่ามีปัญหาอะไรเกิดขึ้นบ้างเช่นเดียวกัน เพื่อให้อาจารย์ใหญ่ได้ทราบ และก็จะได้มีวิธีแก้ไขต่อไป
นักเรียนของโรงเรียนมัธยมดองเก่าที่สามารถเข้าเรียนต่อในชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายได้ในปี 2005 89%ถือเป็นโรงเรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ทางเรียนที่แย่ที่สุดในตำบล ในปี 2010 100%ติดอันดับ1ใน 3 ของโรงเรียนที่ดีที่สุดในตำบล
นี่เป็นกระบวนการที่ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ครูบางท่านก็ปรับเปลี่ยนได้อย่างรวดเร็ว บางท่านก็ค่อยๆเปลี่ยนอย่างช้าๆ แต่หลังจากผ่านไป1 ปี บางครั้งก็แค่ครึ่งปีผ่านไป เราพบว่าครูบางท่าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งครูหนุ่มสาวมีพัฒนาการที่รวดเร็วมาก เพราะเขารู้สึกว่าการศึกษาที่ประสบความสำเร็จเป็นสิ่งที่ดี แล้วก็นำความกระตือรือร้นกลับคืนมาสู่ชั้นเรียน ตอนนี้นักเรียนต่างพากันยกไม้ยกมือมีความมั่นใจ ตัวครูเองก็มั่นใจ
เรากำหนดระยะเวลาไว้ 3 ช่วงสำหรับการบริหารจัดการเพื่อส่งเสริมความสำเร็จ โดยแต่ละช่วงใช้เวลา 2 ปี เมื่อเราทำให้ช่วงแรกบรรลุผลได้แล้ว เรารู้สึกว่าวิธีนี้ส่งผลกระทบอย่างยิ่งต่อระบบโรงเรียนและทัศนคติของเรา และเพิ่มความมั่นใจให้แก่เราได้อย่างมหาศาลเลยทีเดียวครับ ตัวอย่างเช่น ในบางโรงเรียน เดิมทีเกรดของนักเรียนค่อนข้างต่ำมาก ผู้ปกครองจึงย้ายบุตรหลานให้ไปเรียนที่โรงเรียนอื่น แต่หลังจากที่เราใช้การเสริมพลังด้านการจัดการเรียนการสอนมาใช้กับโรงเรียนที่นักเรียนมีผลการเรียนต่ำเหล่านั้น เป็นเวลา1 หรือ 2 ปี นักเรียนทั้งหมดก็กลับมาแม้กระทั่งเด็กๆที่ไม่ได้เข้าเรียนในโรงเรียนเหล่านั้นมาก่อน ผู้ปกครองก็พามาสมัครเรียนครับ ดังนั้นเราก้าวพ้นจากการที่นักเรียนหนีไม่ยอมเข้ามาเรียน ไปสู่การที่ครอบครัวกระตือรือร้น ให้บุตรหลานสมัครเข้าเรียนในโรงเรียน ในระยะ 2 ปีมานี้มีการเปลี่ยนแปลงขนาดใหญ่เลยทีเดียวครับ มันทำให้เรารู้สึกว่าการบริหารจัดการเพื่อส่งเสริมความสำเร็จ เป็นหนทางที่ดีในอันที่จะแก้ไขปรับปรุงโรงเรียนที่เด็กมีผลการเรียนตกต่ำครับ
องค์การเพื่อความร่วมมือทางเศรษฐกิจและการพัฒนาหรือ OECD นโยบายที่ดีกว่าเพื่อชีวิตที่ดีขึ้น มูลนิธิเพียสัน